บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า การอบกาล่าแล้ว อ่ะพูดถึง character แล้วก็แนะนำตัวนิดนึง
เริ่มจากผมก่อนก็ได้โอเคผู้ชายคนเดียว
อ่ะ
ค่ะ
เอ่อ ครับผมผมนนท์ศดานนท์ครับรับบทเป็นโยครับเป็นนักสืบในเรื่องครับผม
ค่ะตูนค่ะภัสร์ดารินทร์ค่ะก็ในเรื่องรับบทเป็นปันค่ะ
นิวปฏิตาค่ะ รับบทเป็นจิตวีค่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารแล้วก็ถูกทิ้งค่ะถูกผู้ชายนอกใจ
อืม
อืม
อ่ะ
เศร้า
เล่าเล่าเรื่องราวคร่าวๆได้ไหมครับว่าภาพยนตร์ โรแมนติกเป็นไง
ก็เออมันมันเป็นแบบว่า มันจะมีหลายเส้นเรื่องหลายหลายคนหลาย หลายประเด็นปัญหานะครับที่ว่า เราจะต้องไปสืบว่าในในในความรักของคนสองคนครั้งเนี้ย
อืม
มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในมันมีแบบ
มันไม่ใช่แค่ความรักแต่มันมีเรื่อง
ใช่
มันมีเรื่องอื่นด้วย
ราวที่มากกว่า
เออ
ใช่
สืบสวนสอบสวนตลก
แล้วพูดเยอะไม่ได้ไง
เออพูดเยอะไม่ได้จริง
ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องเป็นเรื่องของความรัก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วก็เลยต้องมีการ
ครับ
ใช่ค่ะ
ความรักหรือเปล่า
อ่ะ
ก็ไม่รู้เออ
เงินหรือเปล่า หรืออะไร
มีหลายเรื่องเลย
เป็นไงครับเบื้องหลังการถ่ายทำแบบถ่ายทำที่จังหวัด
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
คือ ก็
คุณหัวเราะทำไมคะคุณคุณหัวเราะ
อ่ะต้องต้องต้องบอกก่อนเลยว่าแม่แม่แจ่มสวยสวยมากจริงๆเป็นเป็น
สวย
location ที่ เขาไม่เคยไม่ค่อยใช้กันเนาะ
ไม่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 มีใครเคยขึ้นไปถ่ายที่นั่นค่ะใช่ค่ะ
ใช่ เออมันมันขึ้นยากด้วยแหละแต่ว่ามันมันสวยสวยมากจริงๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเขาพยายามจะ เข้าหาแบบพื้นที่ local มากๆครับแบบเหมือน ให้ให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นคนชอบเชียงใหม่มากๆอยู่แล้วชอบบรรยากาศชอบผู้คนก็สนุกมากครับ
แต่ตอนที่ไปเชียงใหม่คือตอนที่เราไปถ่ายที่เขาบอกว่าเราจะมีอุปสรรคคือน้ำท่วม
อ่ะพอดีเลย
มันจะมีจังหวะที่แบบเราต้องรอคือเขาเซตฉากไว้แล้ว <laughs> แต่ มันเข้าไปถ่ายที่นั่นไม่ได้ต้องรอน้ำลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็กี่โมงอะตีห้านะหกโมงเช้านะเลิกอะ
ใช่ โอ้ยโอ้โห เกือบสิบชั่วโมงไหมถึงไหม
ใช่รอน้ำขนของออกโรงแรมอีกเพราะว่ากลัวกลับเข้าไปพักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อืม
เรียกว่าเจออุปสรรค
ครับ
แต่ว่าสถานที่สวยงามมาก
ใช่ค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ
สวยครับ
แล้วแบบ ด้วยบรรยากาศ สถานที่แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ บอกอะไรยังไง คนดู
อยากจะบอกอะไรยังไงกับคนดู
มิวคิดว่าเรื่องนี้เป็น unseen ของ ชาวเหนือเหมือนกันนะคะ
อืม
คือถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่นักแสดงหลักพูดภาษาเหนือแต่ว่าคนที่เป็นคนเหนือจริงๆ ก็อาจจะยังไม่เคยไปที่ location นั้นด้วยจริงๆชม location ก็ สวยแล้ว แล้วก็มาดูเรื่องราวที่ทางพี่จ้อยภูมิกับตั้งใจจะถ่ายทอดและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มาก ด้วยมิวก็รู้สึกว่าโดยมวลรวมจะทำให้ทุกคนหลงรักเมืองเหนือจากหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากเลย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ในแง่ความรัก ความความรักโรแมนติกสถานที่ดูโรแมนติก
อ่า
ใช่
แกหัวเราะให้มันโรแมนติกหน่อยนอน
มันมันมันมีสถานที่โรโรแมนติกอยู่ด้วยค่ะ
ใช่มันมีมันมี
แล้วมันก็มีความความความรักหลายแบบ มีทั้งแบบครอบครัวก็มีค่ะ
อ่า
แบบ ความรักแบบคู่รักอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะในเรื่องก็คือมัน
เขาเป็นพี่น้องกันกอยกอย
เพื่อนก็มี
ใช่
มีอะไรจะบอก
เออ
ก็ อ่า สวยมากค่ะสถานที่สวยมากก็อยากให้มาชมมาดูกันอะไรเงี้ยแล้วก็ spoil จริงๆว่าแบบพี่ฝันโหดม
อ่
อ่
าก
า
ใช่ที่เขาบอกว่าปากหมา
า <laughs> จริงไหม
ต้องไปดูว่าจริงไหมในเรื่องใช่แต่
ใช่
ก็เนี่ยแหละปกป้องน้องสุดๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืมใช่
แล้วการกำกับของผู้กำกับเป็นยังไงบ้างครับผู้กำกับไม่ไม่มาร่วมงานด้วยไม่มา
อ่ะ
เขาพูดได้หมด
เฮ้ยพี่
เอ
เลย
พี่พี่จ้อยเป็นคนที่ทำงานด้วยง่ายค่ะ
อ
ง่ายมากจนบางบางทีรู้สึกว่า แบบเฮ้ย
มัน
มันดีแล้วเหรออะไรเงี้ย
<laughs>
จริงๆเออเขาชิลมากค่ะ
เขาชิลครับเขาชิลเขาค่อนข้างแบบเปิดให้เราได้ลองทำอะไร
ใช่ค่ะ ให้เราลองเอง
หลายๆอย่าง
ถ้าถ้าแบบเขาโดนใจถูกใจก็คือโอเคผ่าน
ซื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเรียกว่าอีกตัว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอะไรแบบที่อยากจะเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำสนุกสนุกตลกเบื้องหลังในกองให้ฟังบ้าง
ถ้าเบื้องหลังตลกก็จะเป็นน่าจะเล่นกับพี่เก๋พี่เบิร์ดค่ะที่แบบ
อืม
หลุดบ่อยที่สุดเลย แล้วตูนก็จะมาเป็นแบบสายโหดแบบด่าเขาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตูนแบบต้องแบบพยายามกั้นตัวเองอะแล้วก็หลุดหลาย take มากเพราะสองคนนี้ค่ะใช่
อืมเพราะเขาว่า มุกเขาเยอะ
มุกเยอะแล้วเราก็แบบต้องแบบตั้งรับตลอดเวลาต้องพร้อมอยู่ตลอดถ้าเวลาเข้าซีนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนละ เข้าซีน ครับ
เหมือนกันครับประมาณเดียวกันเพราะว่าตัวตัวละครผมมันจะเป็นคู่หูกับพี่เก๋พี่เก๋พามนี่แหละฮะแล้วแกก็
<laughs>
คือแกเป็นคนมันแกเป็นคนที่เซนส์ดีมากแล้วแบบมันมันมันโดนเราตลอดเลยแล้ว มันขำตามได้ง่ายมากแต่ก็สนุกมากครับสนุกมากเป็นแบบ อะไรที่รับส่งกันสนุกดีครับ
และเคมีที่ต้องรับบทเป็นพี่น้องกัน
กับ
เคมีระบทคู่กับพี่ฝันก็พี่ฝันให้มวลความเป็นแบบพี่น้องจริงๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบพอพอได้พูดภาษาเหนือเพราะหนูเป็นคนเหนือแล้วก็พี่ฝันก็เป็นคนเหนือด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาคุยกันแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องกันจริงๆเวลาทะเลาะก็ทะเลาะกันจริงๆ
อืม อ่ะเราก็พูดภาษาเหนือ <laughs>
<laughs> เพราะว่าแบบมีความแบบเหมือนพี่ที่บ้านมากอะไรเงี้ย
ใช
<laughs>
ใช่แบบเป็น่พี่มากจริงๆ อืมไม่ได้ขัดอะไร
แล้วแบบล่าสุดเพิ่งไปเปิดตัวที่
ค่ะ
เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ feedback บรรยากาศ
เออหลายๆคนออกตอนแรกตัวก็แบบเอาง่ายๆว่าเราเราไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองว่าแบบเอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตูนด้วยแต่พอออกมาปุ๊บ เอ่อคนที่ไปดูเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุกอะไรหลายๆอย่างที่แบบคาดไม่ถึงแล้วก็การการตัดต่อออกมาคือมันตูนก็ไม่เคยดู แนวนี้เหมือนกันนะคะว่า เออว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะแต่รวมๆแล้วคือทุกคนบอกว่าสนุกบอกว่าชวนเพื่อนมาได้เลยตูนไม่ต้องกลัวเลยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ก็คือที่ไปคือไปสองคนอีกสองคนยังไม่ได้ไป
ไปสองคนค่ะใช่
ยังไม่ได้ไปยัง
อ่
ค่ะยัง
ไม่ได้ดู
า
ไม่ได้ดูด้วย
ยังไม่ได้ดู
อ่า ไหนเล่ายั่วๆให้สองคนหน่อยดิเพราะยังไม่ดูใช่ไหม
<laughs> ไม่แต่เวลาเขาไปดูก็คือต้องแบบก็คือตั้งใจต้องตั้งใจดูแล้วก็ปล่อยแบบไปเลยชิวๆเพราะมีบางมุกอ่ะบางทีตูนรู้แล้วว่าแบบ เอ้ยมันมีซีนนี้แต่แบบพอดูอ่ะมันเซอร์ไพรส์เหมือนเราไม่เคยอ่านบท ซีนนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ สนุกจริงต้องดูต้องดูรอดูสองคนยังไม่ได้ดูค่ะ
<laughs> รอดูครับรอดูเหมือนกัน อยากจะดู
คนหนึ่งที่ไป
เป็นคนที่ไปคือต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกจริงๆเพราะว่าหนูอะไม่ค่อยไม่เคยมีการแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นนักแสดงหน้าใหม่เลยอะไรเงี้ยพอเข้าไปดูก็รู้สึกอู้ทึ่งเหมือนกันหนูก็ได้อ่านบทกับพี่ๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่พอพี่ๆมาเล่นแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันขำเหมือนขำจะตายอ่ะแล้วแบบ ทั้งๆที่เรารู้เราเคยเห็นเราเคยอ่านบทเราเคยแบบเข้าเข้าฉากมาด้วยกันแล้วเรารู้พอตัดต่อมาแล้วยิ่งใส่ เอฟเฟกต์อะไรบวกกับการตัดต่อมันรู้สึกแบบ สนุกมากตลกมากขำมากอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกเรียกได้ว่าในเรื่องคือไม่ใช่มาเป็นภาษาเหนือ
ไม่ไม่ล้วนค่ะ
คือตัวกลาง
ไม่ไม่ล้วน
มีมีคนพูดภาษากลางอยู่ค่ะ <laughs> มีค่ะ
เอาแล้วยังไงเนี่ยเราดูให้อีกสองคนยังไม่ได้ดูด้วยอ่ะ
อืม
เชิญชวนดูด้วยว่าให้คนดูได้ดูเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างนะครับ
ก็ฝากฝากครับผม LoveOrLie นะครับ สัปปะรีเนาะ
ใช่
ฮักสัปปะรี
กับคดีสีชมพู
กับคดีสีชมพูนะครับเดี๋ยวจะเข้าโรงแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสหนังเรื่องนี้กันนะครับว่า อย่างน้อยได้มาดูวิวสวยๆอย่างอย่างมากก็ได้ได้ขำกลับไปครับผมสนุกสนุกขอบคุณมากครับผม
ใช่ ใช่
ฝากด้วย
ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Love Online ครับสัปปะรีกับคดีสีชมพูนะคะสัปปะรีที่ไม่ใช่สับปะรด
เอ้ย
ถามแม่อยู่ว่าแปลว่าอะไร
เออ
ก็ เอ่อหวังว่าทุกคนจะเปิดใจให้หนังไทยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำมากๆ ถ้าเราจะได้เห็นหนังดีๆ อีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ ช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่หนังไทยดีๆกำลังมานะคะ
อืม
เราก็อยากเป็น
ค่ะ เออ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เอาพี่นนท์พี่นนท์ฝากหน่อย
อ้าวผมเพิ่งพูดไปดิ
พูดมา
เอาเหรอ
ก็ฝากด้วยค่ะเพราะว่าหนังจะเข้าโรงแล้วค่ะวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะตูนไปดูมาแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ทุกคนออกมาเนี่ยจะต้องมีความสุขแน่ๆเลยค่ะ
คุณอวยตัวเองหรือเปล่า
ไม่อวยจริงมันหนุกเพราะตอนแรกตูนไม่มั่นใจจริงๆแต่พอจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของตูนแต่ว่าตูนออกไปดูพอดูแล้วตูนก็รู้สึกว่าเฮ้ยชวนเพื่อนมาดูได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ้าวอย่าไปเชื่อคุณ
เดี๋ยวครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ